สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน อาหารญี่ปุ่นเป็นตาแซ่บนำข้อยบ่พี่น้อง อ่ะมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นี่แหละพี่น้อง ครอบครัวก็พามากินข้าวนอกบ้าน หลังจากกินข้าวนอกบ้านแล้วสิพาพี่น้องไปเบิ่งทะเลนำพี่น้อง ไปเบิ่งทะเลยามหนาวลมแฮงแฮงตัวพี่น้อง ตอนนี้ขอกินข้าวไปสักก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทะเล ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง มาเบิ่งสิพาพี่น้องไปย่างชายหาดกลางทะเลพี่น้อง มันเป็นอ่าภูภูเขาน้อยๆดอกพี่น้องสิพาพี่น้องย่างเข้าไปข้างในนะพี่น้อง พี่น้องลายตาบ่พี่น้อง ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เลยมือกะสั่นๆแน่พี่น้อง อดสาเบิ่งน้อพี่น้อง ทะเลก็งามงามอีหลีเนาะ เสียดายแต่คนถ่ายนี่มือสั่นพี่น้อง <laughs> มือสั่นก็เลย พี่น้องก็สิลายตาไปนำเนาะพี่น้องเนาะ จับซ้ายจับขวาไปจั่งซี้แหละ ต่างเรียนไปนำเนาะพี่น้องเนาะ เรียนถ่ายวิดีโอไปนำ สำหรับมือใหม่พี่น้อง ย่างไปก็มือสั่นไปนำ โอ้ยหนาว เทิงลมก็แรง ก็เลยสั่นๆแหน่เนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเข้ามาข้างในแล้วพี่น้อง พี่น้องเห็นสิเห็นอันฟูจิซังเนาะพี่น้อง เห็นฟูจิซังบ่พี่น้องเห็นปลายมันหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้หิมะกำลังตกหลายหลายในทางน่ะพี่น้อง สิพาอันย่างรอบเบิ่งทะเลนี่ไป อากาศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ สีทะเล โอ้ย สีทะเลก็เป็นสีทะเลนั่นนะ <laughs> บ่ฮู้ว่าสิว่าจั่งใดล่ะพี่น้อง เห็นบ่เรือลำใหญ่แล้วก็เห็นฟูจิซังนำเนาะพี่น้องเนาะ ภูเขา ภูเขาฟูจิซังนั่นล่ะ <laughs> ภูเขาไฟแม่นบ่ ย่างไป ตอนนี้อันสามีก็อุ้มลูกกับแม่ย่ากับพ่อลุงไปทางไหนแหละ เจ้าของก็ว่าขอให้ถ่ายวิดีโอวิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนแหน่ว่า <laughs> <laughs> เสียดายแต่มือสั่นเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าภาพอันออกมางามๆนี่ก็คือสิดีเนาะ มื้อหน้าก็สิปรับปรุงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งอ่าสั่นๆไปซะก่อนพี่น้อง เสียดายเนาะ อันอันใดเราก็ถือไปบ่พร้อมพี่น้อง มื้อใดอันชุดก่อนนั่นถือกล้องไปก็บ่ได้มาถ่าย แม่ย่ากำลังย่างไป <laughs> เราเข้ามาข้างในแล้วก็เบิ่งอันนั้นต้นไม้กลางทะบ่แม่นว่ากลางทะเลหรอกพี่น้อง มันเป็นชายหาดเนาะ เป็นชายหาดเข้ามาแหย่เข้ามาข้างในในให้เราได้เห็นสองฝั่งสองฝ่ายข้างในอันทะเลเนาะ เบิ่งเขาเจ้าอันมาตกปลาพี่น้อง หนาวหนาวอยู่ก็ตกปลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ่งเขาเจ้าตกปลาน้อยหนึ่ง แอบถ่ายเอาเขาเจ้าหน่อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> แอบถ่ายอันเขาเจ้าตกปลาไปนำเนาะ กำลังย่าง ย่างเข้ามาอีกแจหนึ่งมุมหนึ่งพี่น้อง ได้ตาไปนำบ่พี่น้อง ขนาดผู้ผู้พากย์นี่ก็ยัง <laughs> ยังลายตาไปนำได้พี่น้อง จั่งใดก็อดสาฝากเนื้อฝากตัวไปนำแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดเลยเนาะ อยากอันโชว์ฝีมือเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เว้าไปอีกแล้ว โตนกกะวินวินวิน กลางทะเลก็ถือว่างามเนาะพี่น้องเนาะ พัดเข้ามา โอ้ เป็นชายหาดยามหนาวก็คันคือบ้านเรานี่เนาะ โอ้ย มีทะเลจั่งซี้ตั้งร้านขายเครื่องขายหั้นขายนี่คือสิคัก อันนี้บ่เห็นมีร้านค้าอิหยังเลย มีแต่เขาเจ้ามาเบิ่งก็ย่างเลาะชมบรรยากาศธรรมชาติไปซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิเบิดเวลาแล้วเด้อพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้พี่น้องฮัก peng ไปนานๆฮักน้อยๆแต่ฮักนานๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบมุกขอบใจที่เข้ามารับชมและชมบรรยากาศไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจเด้อ Bye bye see you Thank you so much. ありがとうございます。